สวัสดีครับทุกคนครับผม nuenglc ครับเรากลับมาเจอกันกับในช่วงของสาระครับดี อี พี ที่ ห้าสิบห้า แล้วนะครับในส่วนของสาระในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องราวของผีชนิดหนึ่งครับซึ่งผมได้ไปติดค้างกับทุกคนนะครับในช่วงของหลอนตามสั่ง อี พี ที่ ยี่สิบแปด มาว่าตอนท้ายคลิปเนี่ยผมบอกว่าผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีชนิดหนึ่งที่เป็นผีของสัตว์ครับซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้ครับว่าสัตว์ชนิดนี้มันมีวิญญาณที่เฮี้ยนมากๆครับแล้วสัตว์ที่ผมว่านั้นก็คือวิญญาณของม้านั่นเองครับซึ่งหลายๆคนนะครับพอได้ยินว่าเฮ้ยพี่ม้านี่นะมันจะเฮี้ยนขนาดไหนม้านี่มันจะเฮี้ยนมากกว่าพวกช้างพวกอะไรงี้อีกเหรอเฮี้ยนจริงครับวิญญาณของม้าเนี่ยว่ากันว่าน่าจะเฮี้ยนรองมาจากวิญญาณของเสือสมิงที่ผมเคยเล่าไปในช่วงของหลอนตามสั่ง อี พี ยี่สิบแปด นะครับหลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมพี่ไม่เล่าเรื่องเอ่อวิญญาณของม้าเนี่ยต่อในช่วงของหลอนตามสั่งไปเลยคือผมอยากจะบอกทุกคนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีสาระมากๆครับคืออยากจะพูดถึงพวกเนื้อสาระจริงๆว่าไอ้เจ้าผีม้าที่เขาพูดถึงกันว่าเออมันเฮี้ยนนักเฮี้ยนหนาเนี่ยมันมีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรหลายๆคนนะครับก็เรียกกันว่าผีม้าบ้องผีม้าย่อง ผีม้าอะไรต่างๆมากมายเลยครับแต่พื้นฐานจริงๆของเอ่อผีม้าชนิดนี้เนี่ยก็คือม้าที่เสียชีวิตไปแล้วนี่แหละครับ จากที่ผมไปสืบค้นมาครับฐานข้อมูลของ ซี เอ็ม ยู ก็บอกไว้ครับว่าเอ่อผีม้าบ้องหรือผีม้าอะไรต่างๆนี้นะครับมันก็คือม้าตัวหนึ่งที่ตายไปแล้วครับแล้วเรื่องราวหลอนๆของผีม้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่แล้วมีใครพบเจอเรื่องหลอนๆหรือประสบการณ์ที่พบเจอกับผีม้าชนิดนี้มาแล้วบ้างซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีนะครับก่อนที่จะเข้ารับชมรับฟังการกดไลค์กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปให้เพื่อนของคุณรับฟังด้วยนะครับว่ามันมีผีที่ไม่ใช่วิญญาณของคนแต่เป็นวิญญาณของสัตว์ชนิดนี้อยู่จริงๆนะครับเรื่องราวของม้าที่เสียชีวิตแล้วเฮี้ยนเนี่ยมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับเรื่องราวนี้ถูกบันทึกเป็นตำราเป็นเหมือนกับว่าเป็นเอ่อพวกเขาเรียกว่าไงเป็นพวกตำราเป็นตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเลยนะครับโดยที่เขาจะเล่ากันนะครับว่าผีม้าบ้องนี้นะครับในอดีตนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาก็จะพบเจอเรื่องราวกับพวกผีม้าบ้อง ผีม้าที่แบบม้าเสียชีวิตไปแล้วแล้วเป็นวิญญาณม้าเนี่ยมาหลอกกันอยู่เป็นประจำเลยนะครับซึ่งเรื่องราวของผีม้ากับผีม้าบ้องนี้นะครับเออหลายๆคนเนี่ยก็จะเล่าต่างกันไปครับบ้างก็ว่าผีม้าบ้องเนี่ยจะมีลักษณะที่เออด้านบนเป็นคนด้านล่างเป็นม้าบ้างก็บอกว่าลักษณะคือเป็นม้าแล้วก็มีแขนมีขานะครับแต่นะครับแต่ว่าเรื่องราวพวกนี้นะครับผมไปสืบค้นมาในเว็บของ ซี เอ็ม ยู นะครับเขาได้ระบุไว้เลยครับว่าลักษณะของผีม้าบ้องนี้นะครับเอ่อมันคือวิญญาณของม้าตัวหนึ่งนี่แหละครับที่เสียชีวิตไปครับแล้ววิญญาณของม้านี้นะครับมันก็ออกอาละวาดครับแต่ในส่วนของตำนานที่บอกว่าม้าบ้องนี้ที่มีลักษณะคือครึ่งบนเป็นคนครึ่งล่างเป็นม้าเนี่ยบ้างก็บอกว่ามันเกิดจากว่าวิญญาณของชายคนหนึ่งครับที่ไม่เคยทำบุญทำทานอะไรเลยไม่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ใครเลยครับพอเมื่อตายลงแล้วครับก็ไม่มีใครมาทำศพเลยสักคนจนเหมือนกับว่าวิญญาณของชายคนนี้ที่เสียชีวิตไปเนี่ยรู้สึกอิจฉาผู้คนที่มีครอบครัวครับก็เลยทำให้เกิดอิทธิฤทธิ์สามารถแปลงร่างให้กลายเป็นครึ่งคนครึ่งม้าได้ซึ่งตำนานนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับมันก็เป็นเพียงแค่ตำนานที่เล่ากันมาแต่ถ้าเกิดข้อมูลที่ผมได้ไปสืบค้นมาแล้วก็มีแหล่งน่าเชื่อถือเนี่ยเขาก็บอกไว้เฉยๆครับว่าเจ้าผีม้าบ้องหรือผีม้าย่องต่างๆเนี่ยมันก็คือม้าตัวนึงที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับซึ่งบางตำนานก็บอกว่าผีม้าบ้องนี่นะครับมันก็คือดวงวิญญาณของม้าที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วมาเข้าสิงคนครับแล้วคนคนนั้นก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าผีปอบครับแต่ว่าจะไม่ได้แบบออกหากินเหมือนผีปอบทั่วไปนะครับแต่เมื่อถ้าเกิดว่าเป็นผีม้าบ้องแล้วนะครับเอ่อคนที่โดนวิญญาณของม้านี้เข้าสิงเนี่ย จะแปลงกายกลายร่างเป็นม้าครับแล้วก็จะออกมาหลอกหลอนผู้คนครับก็คือทำเสียงวิ่งหลอกวิ่งไปมาให้ผู้คนเกิดความกลัวครับซึ่งเวลาที่ผีม้าบ้องนี้ออกหาอาหารเนี่ยมันก็จะกินพวกเลือดสัตว์คาวเลือดจากลกเด็กซากสัตว์ซี่โครงวัวไข่ดิบอะไรต่างๆครับที่เป็นของคาวและลักษณะการกินของพวกผีม้าบ้องนี้ก็คือจะกินเหมือนม้าทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับทำทุกอย่างกิริยาเหมือนกับตอนที่ยังเป็นม้าอยู่นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดถามว่าผีม้าบ้องนี้มันมีอันตรายหรือว่ามันมาทำร้ายเราหรือเปล่านะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าผีม้าชนิดนี้นะครับมันไม่ได้มาทำร้ายเราหรือมาเอ่อกินเราเพียงแต่ว่าผีม้าบ้องนี้นะครับมันเพียงแต่ทำให้เรากลัวครับแท้จริงๆแล้วนะครับผีม้าบ้องหรือผีม้านี้นะครับมันกลัวคนด้วยซ้ำครับมันก็เคยมีเรื่องเล่าเรื่องนึงครับที่พ่อของผมเนี่ยเคยเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวกับผีม้านี้นะครับซึ่งราวนี้พ่อเล่าให้ฟังครับว่าคนที่เจอผีม้าเนี่ยไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยครับก็คือลุงของผมนั่นเองครับผมก็ถามพ่อครับว่าตอนนั้นที่เจอเนี่ยลุงเจอยังไงอะไรยังไงครับพ่อก็เล่าให้ฟังครับว่า คือเมื่อก่อนเนี่ยบ้านของลุงนะครับจะตั้งอยู่เหมือนกับในในป่าในเขาเลยเพราะว่าบ้านของแกเนี่ยมีอาชีพที่เป็นเกษตรกรครับปลูกพวกอ้อยพวกข้าวโพดเหมือนกับเป็นพืชตามฤดูกาลไปเรื่อยครับฤดูนี้ปลูกแล้วแกก็ปลูกไปแต่ด้วยความที่ว่าบ้านของแกเนี่ยอยู่ลึกมากๆครับด้วยความที่ว่าบ้านของแกจะอยู่ใกล้ๆละแวกกับบ้านบ้านหนึ่งครับที่เออแกเป็นเหมือนกับเป็นคนมีเงินครับในสมัยก่อนเนี่ยแกก็จะซื้อพวกม้าวัวอะไรต่างๆมาเลี้ยงครับซึ่งสมัยก่อนนี้นะครับบ้านไหนเลี้ยงม้านี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีฐานะนะครับถ้าเทียบสมัยนี้ก็คือเป็นคนที่แบบมีซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียวนะฮะในตอนเช้าก่อนที่ลุงจะไปทำนาทุกๆวันเนี่ยลุงก็จะเห็นครับว่าเศรษฐีคนนี้เนี่ยก็มักจะขี่ม้าวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งไร่ข้าวโพดครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยลุงบอกว่าก็เห็นอยู่บ่อยจนเป็นเรื่องชินตาครับแต่อยู่มาวันนึงครับม้าของแกดันตายครับและแกก็เอาศพม้าเนี่ยฝังไว้ที่ท้ายสวนของแกครับลุงก็บอกว่าพอหลังจากที่ม้าแกตายแล้วแกเอาศพไปฝังไว้ท้ายสวนเนี่ยเรื่องราวหลอนๆมันก็เกิดขึ้นเลยครับลุงบอกว่าครั้งหนึ่งที่ลุงกลับมาจากทำไร่ทำนาช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยมันช่วงเวลาพลบค่ำแล้วในมือก็ถือของพลุงพลังเป็นพวกจอบเสียมอะไรต่างๆเพิ่งกลับมาจากไร่จากนาครับในขณะที่กำลังจะเดินกลับเข้าบ้านนี่ครับจะต้องผ่านไร่ที่แกเอาศพม้าฝังเอาไว้ พอในระหว่างที่เดินกลับไปครับตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเย็นแต่ว่าช่วงเย็นต่างจังหวัดเนี่ยสมัยนั้นยังไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรครับแกก็เดินจุดตะเกียงเดินนำทางไปครับในระหว่างที่เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับแกบอกว่าแกได้ยินเสียงเหมือนกับเป็นเสียงฝีเท้าของม้าครับดังกรุบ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 อย่างเงี้ยมาซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยแกก็ไม่รู้ครับว่าม้าตายแล้วแกคิดว่าเป็นม้าของเศรษฐีคนนั้นที่หลุดออกมาครับแกก็เดินกลับบ้านอย่างสบายใจครับพอเช้ามาครับแกก็เดินไปบอกกับเศรษฐีคนนั้นนะครับว่าเมื่อวานน่ะม้าหลุดมาเหรอได้ยินเสียงตอนเดินกลับมาจากไร่เศรษฐีคนนั้นก็เลยบอกว่าไม่ใช่ ม้าแกป่วยแล้วก็ตายสุดท้ายเนี่ยเอาศพไปฝังไว้ท้ายสวนพอลุงได้ยินเช่นนั้นครับลุงก็ถึงกับช็อกเลยครับไม่คิดว่าไอ้เสียงม้าที่ได้ยินเมื่อวานนี้เนี่ยมันจะเป็นเสียงของวิญญาณของม้าที่เสียชีวิตไปครับแล้วแกก็ไปทำไร่ทำนาเหมือนเดิมครับพอตกเย็นครับแกก็จะต้องเดินกลับบ้านและจะต้องผ่านสวนสวนนั้นอีกทีนึงครับคราวนี้พอรู้แล้วครับว่าม้าของลุงนั้นเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแกก็รีบเดินกลับบ้านเลยครับในขณะที่แกกำลังรีบเดินนี่แหละครับสักพักหนึ่ง แกก็ได้ยินเสียงครับเป็นเสียงม้าเนี่ยมาอีกแล้วครับและด้วยความตกใจครับเพราะว่าคราวนี้แกรู้แล้วว่ามันไม่ใช่เสียงม้าที่เป็นตัวแล้วนี่มันคือเสียงของผีม้าบ้องอย่างแน่นอนแกก็รีบวิ่งครับแล้วเหมือนกับว่าแกกำลังวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยไอเสียงม้านี่ก็วิ่งตามมาอย่างติดๆเลยครับในจังหวะที่แกหันหลังกลับไปดูครับแกบอกว่าเห็นเป็นเหมือนเป็นเงาตัวใหญ่เลยครับเป็นเหมือนม้าตัวใหญ่เนี่ยเป็นเงาทมิฬด่างดำเลยนะครับซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยแกบอกว่า ร่างที่แกเห็นเนี่ยมันใหญ่กว่าม้าปกติประมาณ สองถึงสาม เท่าเลยนะครับกำลังวิ่งตามแกมาอยู่และด้วยความกลัวแกก็รีบวิ่งกลับบ้านโดยเร็วแล้วพอถึงบ้านเนี่ยแกก็รีบปิดประตูขึ้นห้องอาบน้ำนอนเลยครับพอเช้ารุ่งขึ้นมาแกก็มาเล่าให้พ่อฟังครับว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยโดนผีม้าบ้องมันวิ่งไล่มาจากสวนจนเกือบจะถึงบ้านเลยแล้วพ่อก็บอกผมนะครับว่าเออไม่ใช่แค่ลุงของเราที่โดนนะคนอื่นๆในหมู่บ้านเนี่ยละแวกนั้นเนี่ยก็โดนกันหมดเลยแต่จะโดนในลักษณะที่แบบว่าเป็นวิญญาณม้าเนี่ยวิ่งไล่วิ่งไล่เหมือนกับแค่ทำให้กลัวเฉยๆแต่ก็ไม่ได้หวังที่จะเอาชีวิตอะไรต่างๆนะครับสุดท้ายนะครับต้องนิมนต์พระเนี่ยมาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณออกไปเลยนะครับเหมือนกับว่าทำพิธีเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับเพื่อขับไล่วิญญาณของผีม้าบ้องนี้เองครับใครที่ได้ฟังเรื่องราวของผีม้าป้องผีม้าบ้องนี้แล้วเกิดกลัวนะครับหรือถ้าบ้านใครอยู่ต่างจังหวัดเอ่ออยู่ไกลๆจากบ้านคนอยู่ในป่าอะไรอย่างนี้นะครับและได้ยินเสียงแบบเสียงผีม้าบ้องแบบวิ่งกรุบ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 อย่างเงี้ยนะฮะสันนิษฐานเลยครับว่ามันน่าจะไม่ใช่ม้าอย่างแน่นอนครับถ้าได้ยินเสียงตอนกลางคืนนะคิดว่าน่าจะเป็นผีม้าบ้องนี่แหละครับถ้าใครกลัวนะครับผมมีคาถามาแจกด้วยนะครับเอ่อวันนี้นะครับลองท่องตามนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็ท่องว่านะโมพุทธายะมะพะทะนะภะกะสะจะสัพเพทวาปีสาเจวะอาละวะกาทะโยปิยะขัดขังตาลปัตตังทิสวาสัพเพยักขาปลายันติสักกัสสะวชิลาวุธังเวสสุวรรณสะคถาวุธังอลวกัสสะทุสาวุธังยะมะนัสสะนะยะนาวุธังอิเมธิสวาสัพเพยักขาปลายันตินะครับนี่คือคาถาป้องกันผีม้าป้องนะครับถ้าใครฟังไม่ทันหรือจดไม่ทันเนี่ยผมจะทิ้งคาถานี้ไว้ใต้คอมเมนต์ให้อีกทีหนึ่งนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของวิญญาณสัตว์ชนิดหนึ่งครับที่ว่ากันว่าเฮี้ยนนักเฮี้ยนหนาครับเออมีใครเคยเจอวิญญาณของสัตว์ตัวอื่นหลอกหลอนอีกไหมครับจากที่ผมสืบค้นมานะครับผมยังไม่เคยเจอวิญญาณของแบบว่ามันมีคนมาถ่ายทอดว่าเนี่ยเออเมื่อคืนว่าฝันฝันว่ามีผีแมวมาตามหลอกอะไรอย่างนี้หรือว่าโดนผีแมวเข้าสิงแล้วแบบโดนเข้าสิงร้องเมียวเมียวเมียวนี่ยังไม่เจอนะครับแต่เรื่องราวของม้าเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่อาถรรพ์มากๆแล้วก็เฮี้ยนมากๆเลยนะครับไม่คิดเหมือนกันครับว่าการตายของม้าเนี่ยจะเกิดเป็นเรื่องราวที่เฮี้ยนเฮี้ยนขึ้นมาได้นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าผีม้าบ้องผีม้าป้องอะไรต่างๆนี้เนี่ยไอ้คำว่าม้าป้องม้าบ้องป้องบ้องอะไรต่างๆนี้มันมาจากไหนนะครับถ้าจากที่ผมคิดนะครับมันอาจจะเป็นคำพูดที่แบบผิดเพี้ยนมาจากสมัยก่อนครับสมัยก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้ไม่น่าจะได้ชื่อนี้มาตั้งแต่แรกครับคิดว่าน่าจะผิดเพี้ยนมาจากคำว่าย่องครับนั่นก็คืออาจจะอาจจะผิดเพี้ยนมาจากผีม้าย่องก็คือเป็นเสียงของม้าย่องเดินไปมากรุบกรุบกรุบนั่นเองครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสาระครับดีในวันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับคอนเซปต์หลอนๆนี่นะครับสาระที่มีความหลอนช่อง nuenglc ช่องนี้ไม่มีผีไม่ใช่ nuenglc อย่างแน่นอนครับก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ได้สำคัญเลยนะครับอย่าลืมนะครับแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปเพื่อนคุณรับฟังด้วยนะครับจะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยมันมีผีม้าที่แบบว่าเป็นม้าตัวตัวที่ตายไปแล้วหลอกหลอนชาวบ้านจริงๆนะครับ ยังไงแล้วนะครับถ้าใครเคยเจอผีตัวอื่นที่เป็นสัตว์นะครับลองมาแชร์ประสบการณ์ได้นะครับว่าครั้งนึงเนี่ยคุณอาจจะเคยแบบพวกเนี่ยเออวันก่อนโดนผียุงเข้าสิงเพราะว่าไปตบยุงตายมายังไงถ้าเกิดใครมีประสบการณ์เรื่องราวแปลกๆอย่างนี้ก็ลองมาแชร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเราจะเติบโตไปสู่ ห้าแสน Subscribe เร็วๆนี้เลยครับวันนี้ขอตัวนะครับสวัสดีครับ